ขอให้YouTube Channel ของน้อง ไปได้ดีนะครับ
รู้จักไหมพี่น้อยอันนี้พี่น้อยวงภูนะเกิดไม่ทันนะ
ขยันมาก <laughs> เกิดไม่ทันไม่เป็นไร
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่จตุจักรเพลกราวด์นะครับ หรือว่าตึกแดงจตุจักรนั่นแหละครับผม ก็อยู่ตรงข้ามกับเจเจมอนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นพวกขายของเก่านะครับ หรือว่าจะเป็นพวกขายของวินเทจนะครับผมเอาไว้ประดับตกแต่งบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ที่นี่ก็กว้างมากเลยนะไป ทุกคนครับดูหีบสมบัติดิครับ นี่ฮะกล่องเบลเลอร์เลยนะ
ใหญ่
ใส่น้องปานได้เลยอ่ะ
สลัดเขาทิ้งเอาไว้
เอาจะสลักกระทิ้งเอาไว้พ่อบอก
ทิ้งไว้
เจสเปโร่
<laughs> เคยเห็นไอ้ที่มันผูกวอกเกิลนะครับอินดีแดงครับตัวเล็กๆครับผม
มกก็ลูกเสือนะ
เนี่ยครับ ใช่ครับผมนี่ครับผมเจอตัวพ่อแล้วครับ
อะไรตัวพ่อ
นี่ฮะ นี่ครับดูสิครับ
ไม่พ่อแล้วปู่แล้ว
ที่เราใส่คือตัวลูกหลานเลนล้น
ใช่ครับผมอันนี้ทวดครับผม
สวยป่ะ
สวย กวางเหรอ
180
มีกระทิงด้วยนะ
เนี่ย
ม้า
108
ควาย
ช้าง
เตารีดโบราณด้วยนั่นดิ เล็กนิดเดียว เตารีดนะ มีดาบด้วย
แล้วก็ในไฟก็มีดาบแบบ
อะไรอะพี่
ถังน้ำมันรถจิ๊บ
ถังน้ำมันรถ
ใช่เหรอ
ใช่นี่ไง
เนี่ยเหรอ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าไง
มั่วว่าจาน
อะไรอ่ะ
ใช่แล้วมั้ง
แชมป์ด้วยนะ
ใส่ลูกปืนรถถังของจิต
ฮะ
ใส่ลูกปืนรถถัง
ฮะ
เมื่อกี้บอกถังน้ำมัน
เอาก็มันเหมือนถังน้ำมัน
ใส่ลูกปืนรถถัง
คนไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่เคยเห็นนะครับ ถังที่ใส่ลูกปืนรถถังสมัยเวียดนามนะครับ
ยอดเลย
ไป 2,500
ไหนน้องปานยืนเทียบไป ยืนเทียบไป
2,500 แล้วเราจะเอาไปใส่อะไร
พี่ รูปมันเท่าไหร่นะ นะครับอันเนี้ย ครับ เท่าไหร่อ่ะ 2,000สีน้ำมันนะ
งานเบลเยียม
เบลเยียม
คนตกปลาครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อัดก่อนอัดก่อน บ๊ายบายไปแล้ว คือของเขาเยอะมากเลยครับอันนี้แค่ข้างหน้านะครับยังมีข้างในห้างอีกนะครับผม พญานาคครับทุกคนดูสิฮะสวยนะดูดิ ดูของเล่นเลยทุกคน
หนึ่ง สองสาม โอ
ครับก็ขอ้ให้YouTube Channel ของน้อง ไปได้ดีนะครับ
รู้จักไหมนี่คือพี่น้อยอันนี้พี่น้อยวงภูนะเกิดไม่ทันนะ
ขยันมาก เกิดไม่ทันนะไม่เป็นไรครับ
โอ้ยดีใจมากเลย
ชื่อน้อยวงพลูครับสำหรับพวกน้องๆทุกคนนะบ๊าย
น้อยเหรอ
พี่น้อย
บายฮะ
น้อยเลยครับ
โอ้ดีครับดีครับ
อันนี้คุณพ่อ
อ๋อนี่คุณพ่อนะฮะ
ขอทานหน่อยครับ
อ๋อน่ารักมาก
ดีใจมากเลยอ่ะ ได้เจอหนึ่งสองสามโอ้
เห็นน้องเขาตั้งใจดีฮะ
สุดยอดเลยขอบคุณค่ะ พี่น้อยวงภูนะ
เมื่อกี้นี้เป็นพี่น้อยวงภูนะครับผมเคยเห็นเขาแสดงคอนเสิร์ตอยู่ครับผม
ดีใจนะ
ดีใจมากเลยครับ
แน่นอนเลย
หนึ่งในล้านนะครับจะเจอนะครับผม รีบพัดแล้วครับรีบพัดแล้วตอน
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ
นี้ก็อยู่ด้านในครับแอร์ก็เย็นฉ่ำเลยนะผม บรรยากาศชวนน่านอนจริงๆนะฮะ
ถูกใจตรงแอร์ด้วยใช่ไหมเย็นใช่ไหม
ใช่ครับ
นอนบนพื้นเลย
นอนบนพื้นนะน้องบอก
ข้างในของยังเยอะอยู่นะ
นอนสิครับ
ฮะ
เฮ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะ โอ้ย ชุดเกาะ
ข้างในนะครับก็น่าจะเป็นของตกแต่งบ้านนะครับผม ดูสิฮะเพียบแล้วลายตายหมดเลยฮะ
ลายตาตาลายนะตอนนี้นะ
ใช่ฮะซ้ายขวามีหมดฮะ
สวยงั้นเลยนะใครชอบของวินเทจของเก่านะต้องมาตึกนี้นะ
แล้วพ่อไปไหน
ใช่ครับ
บอกเลยว่าเยอะมาก
ถูกใจแน่นอนครับ
เลือกไม่ถูกอะตอนเนี้ย ขนาดแม่เดินยังแบบ
ดูดิข้างในอ่ะ
โอ้โห ของที่เราไม่เคยเห็นนะแปลกๆตาเยอะมากเลยนะอย่างเมื่อกี้ก็อะไรนะที่ใส่ลูกปืนรถถัง
อ๋อที่ใส่อ๋ออันนั้น
งงไหม
เฮ้ยปาติ้วบนกระดูก
มาได้ไงอะ
นี่ครับทุกคนเครื่องเสียงโบราณนะครับ อันนี้ที่เขาเอาไว้บนเรือป่ะไว้คันโยกตึก
อุ้ยใช่ป่ะวะไม่รู้อ่ะอุ้ยของแปลกๆเต็มเลย
สต็อปแล้วก็ โอเคอ่านไม่ออก
<laughs>
เครื่องปั่นไฟมาเห็นมีไฟทั้งหมดเลย
เออดิ แปลกอ่ะ
ทำไมมันมีเพียบเลยอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เครื่องรหัสมอสนะแม่
นี่สีขาว
เออดูดิ ไหนโจรสลัด
เข็มทิศโจรสลัด
เข็มทิศโจรสลัด
อะไรรูปปั้นเฉยมีอะไรเป็นเหมือนของ
ไอ้อันนี้เคยทันอยู่ อันนี้ทันอยู่ โอเล่ก็ทันโอเล่ก็ทัน
ตอนนี้ผมก็ได้เป็นของจิ๋วกับบ้านนะครับผม
เป็นร้านอะไรฮะขายของชำ
ใช่ฮะนี่ฮะ
แต่มันกินทันมันเนี่ยพวกเนี้ย
ไม่ทันนะฮะเอ้ยแต่ว่านี่ฮะ
ไม่มีนะของเก่าๆไหนอันไหนที่ทันบ้างไม่มีอ่ะเคยใช้แบบโปรเนี่ยแฟบโปรเนี่ยเคยปะเนี่ย
<laughs> แม่ค้าใจดีนะลดให้เหลือ 1,200 ชั้น3นะมากันได้
อันนี้คือได้กลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่มีปลาหมึกแห้งเลย
หนึ่งชิ้น ฮะ
แล้วมียันด้วยนะถ้าเขาเก็บงานดีอะ
รูปที่มีประจำทุกบ้านครับนี่ครับพ่อหลวงครับ
เห็นไหมก็
พ่อหลวง นี่ไงนี เจอแล้
เหมือนนะดูงี้เหมือนบ้านเลยนะ
ว ใช่
เหมือนร้านเลย
ก็สุดยอดเลยนะครับกับจตุจักรเพลกราวนะครับผมก็มีของวินเทจมากมายเลยนะครับใครชอบก็อย่าลืมมาด้วยนะครับผมส่วนวิธีมานะครับง่ายๆครับ Google Map ครับผม ง่ายสุดแล้วครับ
ไม่ใช่ Google Translate นะคะ
ใช่ครับอย่าไปพิมพ์ผิดนะครับผมเดี๋ยวมันแปลมาให้
อันนั้นมันแปล
พี่แชมป์ ใช้
Google Map นะง่ายสุดเอา
Google Map
ฮะ
ง่ายๆใครเคยมาจตุจักรก็ฝั่งตรงข้ามเองตึกแดง
ใช่ครับผมแค่
บางทีเขาก็จะเรียกว่าตึกแดง
ฮะ
ตึกแดงจตุจักร
เพราะว่าเป็นสีแดงเลยนะ
ใช่ตึกใหญ่
หนูชอบพูดว่า Google Map เป็น Google Map Map
เกี่ยวปะ
ผมนะ <laughs> ครับผมใครจะไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ที่สำคัญก็ใส่แมสด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสิ่งที่เราต้องการอีกอย่างครับเดี๋ยวผมจะไปฝั่งปลาครับผมไปครับบ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่